สวัสดีครับ ผมนายภัทรดนัย สันตนิพัทธ์นะครับ รหัสนักศึกษา หก สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง เก้า ห้อง หกสามทับสามหนึ่งครับ
Four part หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการจัดแนวประสานเสียงสี่แนว
คำว่า Four part Harmony หมายถึงเพลงที่เขียนด้วยสี่เสียง หรือสำหรับแนวดนตรีอื่นๆ หรือเครื่องดนตรีสี่ชิ้น หรือคีย์บอร์ดตัวเดียว ซึ่งดนตรีต่างๆสามารถใช้โน้ตแตกต่างกันสำหรับคอร์ด และแต่ละคอร์ดมีโน้ตประจำโน้ตบรรทัดละห้าเส้น เป็นสองชุด สกอร์ซึ่งมีอยู่สองชนิดก็คือ หนึ่ง สกอร์แนว หรือสกอร์แบบเต็มใช้บันทึกแยกแนวเสียงต่างๆ โดยใช้เครื่องหมายกุญแจประจำหลักตามลักษณะแนวเสียงของแต่ละแนวดังนี้ครับ โซปราโนใช้ใช้ G clef อัลโต้ใช้ C alto clef เทเนอร์ใช้ C tenor clef เบสใช้ F clef ครับ เขียนชื่อคอร์ดด้วยเลขโรมันตัวพิมพ์ใหญ่ เมื่อเป็นคอร์ดเมเจอร์ครับ และเขียนชื่อคอร์ดด้วยเลขโรมันตัวพิมพ์เล็ก เมื่อเป็นคอร์ดไมเนอร์ครับ สามแนวบนเรียกว่าคอร์ดปิด ส่วนคอร์ดที่โครงสร้างกว้างถูกขยายระยะห่างระหว่างเสียงให้กว้างเรียกว่าคอร์ดเปิด การเขียนประสานสี่แนว ควรคำนึงถึงเรื่องระยะห่างของแนวโซปราโนกับอัลโต้ และแนวอัลโต้กับเทเนอร์ที่ไม่ควรเกินหนึ่งช่วงคู่แปด ส่วนในแนวเทเนอร์กับแนวเบสสามารถมีระยะห่างหนึ่งเกินหนึ่งช่วงคู่แปดได้ การเขียนประสานเสียงสี่แนวจำเป็นต้องมีการควบคุมเสียงใดเสียงหนึ่งในคอร์ดหรือทับหรือไทรแอด เพื่อให้สี่แนวโดยคอร์ดเมเจอร์สามารถควบคุมเสียงตัวโน้ตได้สองตัว คือโทนิกและคู่ห้า ส่วนตัวโน้ตคู่สามไม่สมควรควบคู่กับคอร์ดไมเนอร์ สามารถควบตัวโน้ตได้สามตัว คือโทนิก คู่สาม และคู่ห้า ส่วนโน้ตที่อยู่ในขั้นที่เจ็ดบันไดห้ามควบเสียงโดยเด็ดขาดครับ สอง สกอร์แบบย่อใช้บันทึกโน้ตโดยรวมแนวเสียงสองแนวเข้ากัน คือ รวมแนวเสียงโซปราโนและอัลโต้ คือให้แนวเสียงโซปราโนอยู่เหนือแนวอัลโต้ และเราแล้วรวมแนวเสียงเทเนอร์กับแนวเบส โดยให้แนวเทเนอร์อยู่เหนือแนวเบส โดยบันทึกโน้ต ที่มีหางดังนี้ คือ หนึ่ง โซปราโนและเสียงเทเนอร์ ให้บันทึกหางตัวโน้ตในทิศทางขึ้น และเสียงอัลโต้และเบสให้บันทึกโน้ตใน ในทิศทางลง และการประสาน การประสานแบบปิด และการเป็นการเขียน เสียงประสานสามแนวให้มีระยะห่างไม่เกินหนึ่งช่วงคู่แปด ส่วนการประสานเสียงแบบเปิดให้มีการประสานเสียงที่มีระยะกว้างกว่าหนึ่งช่วงคู่แปด ให้ความรู้สึกกว้างสำหรับระยะห่างระหว่างโน้ต คู่ที่กว้างอยู่ จะอยู่ใกล้กับแนวล่าง และขั้น คู่แคบจะใกล้ ส่วนบนของคอร์ด เพื่อควบคุมระยะห่างระหว่างเสียง การพลิกกลับคอร์ด การพลิกกลับคอร์ด คอร์ดอินเวอร์ชัน เป็น มีการใช้โน้ตที่ไม่ใช่โทนิก ทำหน้าที่เบส จะทำให้เกิดการพลิกกลับ อินเวอร์ชันได้สองครั้ง เพราะคอร์ดหรือไทรแอดประกอบด้วยตัวโน้ตสามเสียง คือการพลิกกลับครั้งที่หนึ่ง โดยใช้โน้ตในขั้นที่สามของคอร์ด พลิกกลับครั้งที่สองจะใช้โน้ตขั้นที่ห้าของคอร์ดเป็นเบสครับ